จัดจ้านสะท้านทุ่งเป็นคาเฟ่อาหารอีสานกลางทุ่งนาครับเราเสิร์ฟความเป็นอีสานผ่านอาหารในรูปแบบที่น่าทานมากยิ่งขึ้นครับเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับอาหารอีสานบ้านเราครับ คือจริงๆต้องบอกว่าเล็กอะครับเป็นคนเหนือแต่ชอบอาหารอีสานมากครับแล้วก็เราเคยคิดว่าวันหนึ่งเราอยากเปิดร้านอาหารอีสานคือตัวเล็กอะครับทำอาหารเป็นอยู่แล้วแต่เราอะมาตั้งคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ยการที่เราทำอาหารเป็นมันเพียงพอไหมกับการที่เราจะเปิดร้านเล็กก็เลยตัดสินใจอะครับเข้าไปทำงานที่ร้านอาหารอีสานทำงานฟรีนะครับ3 เดือนไปอยู่กับเขาเลยอะไรเงี้ยไปบอกเขาตรงๆว่าเอ้ยเราอยากเปิดร้านอาหารอีสานนะเราเข้ามาเอาวิชาเข้ามาเอาโน้ตฮาวแล้วพอเราเข้าไปทำอะครับเข้าเดือนที่3เจ้าของร้านเขาบอกเล็กว่าเวลาที่มีเราอยู่ที่ร้านเขาเขาสามารถทิ้งร้านได้เขาไปทำธุระไปทำบุญได้เพราะว่ามีเราอยู่ที่ร้านเราก็เลยตกตะกอนกับตัวเองว่าเราน่าจะพร้อมแล้วกับการที่เราจะมาทำร้านของเราเองก็เลยเปิดเป็นร้านจัดจ้านสะท้านทุ่งสาขาแรกที่สามโคกเมื่อ6 ปีที่แล้วครับ ก็คือตอนนี้เล็กอะเปิดจัดจ้านสาขาที่2เมื่อเร็วๆนี้นะครับที่อำเภอเมืองปทุมเราก็ เขาเรียกว่าอะไรฮะเราขายอาหารอย่างเงี้ยครับเวลาที่มันมีสาขาเดียวอะเราคุมในเรื่องของคุณภาพได้แต่พอเริ่มมีสาขาที่2เราเริ่มกังวลแล้วว่า คือต้องบอกว่าหัวใจของร้านอาหารนะครับคือคุณภาพแล้วก็รสชาติที่มันจะต้องคงความเหมือนเดิมเหมือนสาขาแรกพอเรารู้ว่าดีพร้อมจัดโครงการนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับก็เข้าไปศึกษาในตัว detail ว่าโครงการนี้เขาอบรมอะไรบ้างครับแล้วก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการดีพร้อม ครับพอเราได้เข้ามาอบรมกับดีพร้อมนะครับเขาเสิร์ฟองค์ความรู้ให้เราอะตั้งแต่ base เลยอย่างตัว BMC อย่างเงี้ยครับบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร นะฮะแล้วก็พอเราได้เข้ามาอบรมปุ๊บก็จะมีอาจารย์เขาถ่ายทอดวิชาตรงนี้ให้เราหรือแม้กระทั่ง connection ที่เราได้รับและนอกจากนี้ครับเรายังได้องค์ความรู้อื่นๆด้วยในแง่ของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนการขยายสาขาช่องทางในการทำการตลาดรวมถึง connection ที่เราได้จากเพื่อนๆที่ต้องบอกว่าเป็นผู้ประกอบการเหมือนกันในคลาสเรียนอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นความรู้ที่คุ้มค่ามากๆ องค์ความรู้ในการทำธุรกิจนะครับถูกรวบรวมไว้ในโครงการดีพร้อมหมดแล้วจริงๆครับดีพร้อม Community โครงการนี้มีแต่ให้จริงๆครับ